โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับกิจกรรมในเกม rov ในวันนี้เนาะ ก็มันจะไปอยู่ตรงหน้าลอตเตอรี่นะ ลงไปอีก อ่า นี่ ก็จะเป็นกิจกรรมอันนี้เนาะ เหมือนเป็นกิจกรรมสะสมผลึกหัวใจ แล้วก็นำไปแลก skin ได้ โดย skin ที่มีก็มีแค่ ilumia เนาะ ที่เหลือก็เป็นฮีโร่โอเค กฎกติกาการเล่นลอตเตอรี่ก็คือ ซื้อลูกแก้วจากร้านค้าด้วย สามสิบ คูปองหรือ สองร้อย เพชร เพื่อสุ่มลอตเตอรี่ รางวัลจะไม่รวมฮีโร่และ skin ที่มีอยู่แล้ว ของรางวัลจะมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่อง แล้วก็สามารถนำชิ้นส่วนฮีโร่หรือ skin ไปแลกของรางวัลได้ที่กิจกรรมต่างๆได้ ก็อันนี้ก็เป็นกฎของลอตเตอรี่ทั่วไปเนาะ ปกติกฎการออกมันก็ค่อนข้างที่จะออกพวกเป็นเหรียญเป็นเพชรอะไรอย่างงี้เนาะ หรือแบบสิ่งสะสมทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าครั้งนี้มันจะเป็นผลึกหัวใจซะเยอะนะ เห็นปะ แสดงว่าน่าจะออกผลึกหัวใจสักส่วนใหญ่ แล้วก็ไอ้ที่ออกยากน่าจะเป็นพวก skin กับฮีโร่เนาะ เลขนำโชคยิ่งสูงจะยิ่ง จะยิ่งนำโชคไอ้รู้จริงป่ะนะ เดี๋ยวลองมาดูกัน เดี๋ยวมาดูตรงร้านค้าตรงนี้ ก็จะเป็นนี่แลกผลึกหัวใจก็จะมาแลกฮีโร่กับ skin เนาะ ซึ่ง skin มีมูลค่าถึง ห้าสิบเก้า ผลึกหัวใจ เป็นลอตเตอรี่ผลึกหัวใจเนาะ ใครสนใจก็เล่นกันได้ ระยะเวลากิจกรรมก็คือ สิบแปด จนถึงวันที่ สอง ตุลาเลย สิบแปด เดือนเก้า ถึง สอง ตุลา ใครสนใจก็มาเล่นกันได้นะ โอเค เดี๋ยวเราขอไปดูในร้านค้านะ อ๋อ เพิ่งเห็นว่ามีของโทนมาขายด้วย เขาเอา skin ของโทนมาขายเนาะ ใคร main โทนนี่น่าสนใจเลยนะ <laughs> ก็แอบคิดอยู่ว่าซื้อดีไหมนะ <laughs> น่าสนใจนะ โปรโมชั่นแพ็กเกจฮีโร่และ skin ของโทนเนาะ ขายตั้งแต่ สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ นี้เท่านั้นนะ โอ้ น่าสนใจนะ ใครสนใจก็มาเล่นกันได้นะ สำหรับกิจกรรมนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรง item ดีกว่าเนาะ เพราะว่าจะไปซื้อไอ้นี่ อะไรนะ ลูกแก้ว เออ อันนี้นี่ ลูกแก้ว เพราะว่าจะซื้อแล้วไปเล่นในลอตเตอรี่เนาะ รายละเอียดของ item ลูกแก้วใช้เล่นเล่นลอตเตอรี่ในร้านค้า ลูกแก้วแดง ฮีโร่ถาวร skin ถาวร อุปกรณ์ตกแต่ง skin ถาวร โอกาสออก สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ชิ้นส่วนลึกลับเดือน เจ็ด เจ็ดสิบแปดถึงจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไอเทมอื่นๆ หีบชิ้นส่วนฮีโร่ ชิ้นส่วน skin สิบแปดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เอิมแล้วเราว่าอันนี้ไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่อัตราการออกของกิจกรรมนี้นะ อาจจะเป็นอัตราการออกของลอตเตอรี่ทั่วไป มันซื้อได้สูงสุด สาม ชิ้นเนาะ สามชิ้นต่อวันก็เอาเพชรแดงมาแลกกันนะ ใครที่มีเพชรแดงเยอะๆ อย่างเราเนี่ยเกลือเยอะมาก ก็เอามาแลกเป็นอันนี้มาเล่นลอตเตอรี่กันได้นะ เดี๋ยวไปดูในหน้ากิจกรรมต่อเนาะ ว่าก็ก็เท่าที่ดูก็มีอยู่ สามฮีโร่กับ หนึ่ง skin เนาะ อืม อ่าก็อันนี้ก็เป็น skin ของ ilumia เนาะก็ค่อนข้างโอเคอยู่แหละ แล้วก็ที่เหลือเป็นฮีโร่เนาะ
Amuse me.
อ่า liliana แล้วก็
You seek my power.
แล้วก็ ilumia เนาะแล้วก็ตัวสุดท้าย
Or human?
เป็น sinestrea เนาะก็โอเคแหละเดี๋ยวมาสุ่มกันเลยละกันว่ากิจกรรมนี้เป็นไงตอนนี้เรามีประมาณแปดลูกแก้วเนาะเดี๋ยวมาลองดูกันว่ากิจกรรมนี้โอเคไหม มาสุ่มห้าครั้ง อืม ก็โอเคนะออกลูกแก้วเยอะดีนะเอ้ยไม่ใช่ออกผลึกหัวใจตั้งหกอันเนี่ยก็เราว่าค่อนข้างโอเคเลย โอเคเดี๋ยวเราสุ่มที่เหลือเนาะ อืม สุ่มอย่างละหนึ่งละกันเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง โอเคก็ผลึกหัวใจเนาะเดี๋ยวสุ่มต่อแล้วกันนะ โอเคได้ผลึกหัวใจในอีกสักครั้งหนึ่งครั้งท้ายละ อืม เราว่านี่แทบจะแบบอืมค่อนข้างโอเคแหละเพราะว่าเหมือนเท่ากับว่าหนึ่งหนึ่งลูกแก้วเท่ากับหนึ่งหัวใจเลยอ่ะอืม เดี๋ยวเข้าไปดูในหน้าแรกของกันเนาะว่าตอนนี้เราได้พอจะแลกอะไรได้ไหม แต่รู้สึกว่ายังไม่ถึงเนาะ เออยังไม่ถึงจริงด้วยก็น้อยสุดก็คือ ilumia เนาะก็คือสิบเก้าผลึกหัวใจสูงสุดก็คือ skin ilumia ห้าสิบเก้าเนาะ ก็ ก็ อืมถ้ามีห้าสิบเก้าลูกแก้วก็น่าจะแลกได้เนาะแต่ว่ามันก็ยากนิดหน่อย <laughs> เนาะแต่ไม่แน่นะอาจจะหมุนๆแล้วโชคดีเลยก็ได้เนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปถึงตอนนี้มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะ ก็สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ